ล้อมหัวหน้าส่วนการงานของเทศบาลนครพิษณุโลก และก็พี่น้องชาวอถล ทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันอบรมให้ความรู้ในเรื่องอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกของเทศบาลนครพิษณุโลก เขาอยากจะให้พี่น้อง ประชาชนทุกคนเนี่ยเป็นอถลแบบ 100% นะ 100% หมายความว่าประชาชนทุกคนเนี่ย เป็นอาสาสมัครรักโลกหมด ความหมายของเขาอย่างนั้นนะคะสั่งมาแบบเป็นทางการแล้วสั่งมาให้เราดำเนินการด้วยติดตามด้วยว่าได้เท่าไหร่แล้ว แต่กระบวนการในการสร้างความเข้าใจ ขบวนการในการทำงาน เอามามีส่วนร่วมในเรื่องของการรักโลกเนี่ยเราเพิ่งจะเริ่มนะเจอกับอาสาสมัครเหล่านี้ที่เขาเข้ามาแล้วทำความเข้าใจกันว่า ให้เขามาทำอะไร อาสาสมัครเราจะมา อะไรเดียวมารักโลกกัน ที่ได้จัดอบรมนะคะ อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกของเทศบาลขึ้น เนื่องจากว่าขอบเขตในการจัดอบรมเรามีค่อนข้างจำกัดได้ประมาณครั้งละไม่เกิน100 กว่าคน100 กว่าคนก็จะประมาณอย่างนี้ เพราะฉะนั้นคิดดูว่าถ้า 2,000 กว่าคนหรือทั้งหมดเลยเนี่ยประชากร 7-8 หมื่นคนเนี่ยเราจะทำอย่างไร ก็คงได้เป็นการรณรงค์อาศัยปากของท่านที่เป็นอถลจริงๆเนี่ย พูดกันต่อไปว่าเราจะช่วยกันรักโลกได้อย่างไร จะเล่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมให้ฟังสักเล็กน้อยพวกเรา ในน้ำฝนเนี่ยมันควรจะมีสารเคมีอยู่เท่าไหร่ตอนนี้เกินแล้วนะคะฮือฮากันไปทั่วโลกหมดเลยเขาไปเก็บตัวอย่างน้ำฝนถึงทวีป แอตแลนติกโน่นที่ไม่มีผู้มีคนอยู่เท่าไหร่ว่า มันมีสารปนเปื้อนในน้ำฝนไหมมันมีนะคะแล้วมันเกินจุดอันตรายที่กำหนดไว้ เพราะว่ามันเป็นสารเคมีเขาเรียกว่ามันสารเคมีนิรันดรคืออายุของมันเนี่ยหลายพันปีก็ไม่สามารถที่จะถูกทำลายไปได้เขาบอกนะกระดาษสีกาว เพราะกระบวนการการผลิตของใช้ของคนทั่วโลกมันยังต้องใช้สารเคมีเหล่านี้ แต่วิธีการที่เขาจะควบคุมต่อไปนายกก็ไม่รู้เหมือนกันเรารู้แต่ว่ารายงานผลของสิ่งแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยมันมีอันตรายอย่างไรบ้าง อันนั้นมันเรื่องไกลตัวไม่ไกลหรอกมันก็ใกล้ตัวเหมือนกันตอนนี้น้ำฝนตกตอนนี้ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมก็เริ่มเตือนแล้วนะ ฝนแรกเนี่ย แล้วก็ฝนที่กำลังตกลงมาถ้าอยากเอาไปกินเอาไปใช้ให้ผ่านการกรองไม่กรองด้วยอื่นก็เอาถ่านอะไรมากรองก็คนจะต้องประสบชะตากรรมพร้อมกันจากการ เอาไปรักษาสภาพคืนกลับให้มันเป็นน้ำดีเทศบาลนครพิษณุโลกทำแล้วนะคะ เอาน้ำไปบำบัดที่หนองอีเท่า ตอนนี้เราให้องค์การจัดการน้ำเสีย เราจ้างองค์การจัดการน้ำเสียมาเอาน้ำของที่ท่านใช้เนี่ย เอาใส่ท่อสูบเอาไปบำบัดที่ โคกชะนู่นน่ะหนองอีเท่านั่น หนองอีเท่าอยู่วังทองค่ะ ค่าใช้จ่ายสูงมาก ค่าไฟฟ้า เดือนหนึ่งหลายตังค์ ค่าจัดการต้องจ้างเขา ท่านคิดจะดูกันว่าภาษีที่ท่านให้มาเนี่ยเอาคืนกลับให้กับประชาชนหมดเลย มันไม่ใช่เรื่องของการทำถนนหนทางนะ อย่างเดียวนะ คุณภาพชีวิตของคน ดูแลหมดทุกช่วงวัยตั้งแต่เด็กแรกเกิดจน วัยชรา ขยะที่ท่านใช้เขาเรียกขยะครัวเรือน ขยะเรียกขยะซึ่ง กระทรวงมหาดไทยเนี่ย ด้วยความปรารถนาดีเขาก็อยากให้ท้องถิ่นเนี่ย มีอทรของตัวเอง ขับเคลื่อนเรื่องตรงนี้หรือเปล่าเพราะเทศบาลเองเนี่ย มันทำคนเดียวไม่ได้หรอกหน่วยงานของรัฐอ่ะ ตอนนี้กระบวนการการทำงานเขา บอกว่าต้องมี การมีส่วนร่วมทุกกลุ่ม
ถ้าเกิดมันอยู่นอกบ้านเนี่ยก็คือมันไม่มีหลักฐาน แต่ถ้าอยู่ในบ้านนี่หลักฐานชัดเจนเผาในบ้านเนี่ยหลักฐานชัดเจนนะครับ ฉะนั้นเวลาเผาให้เอามาเผาที่ไหนครับ บางทีบอกบางท่านบอกเผาบ้านคนอื่นบางท่านบอกเผาเทศบาลเลยนะครับนะครับก็คือนะครับก็คือว่าตรงเนี้ยนะครับมันเป็นกฎหมายห้ามเผาแต่จากหลังหนึ่งไปอีกหลังหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ การศึกษาในชุมชนเนี่ยจะได้ รู้เท่ากันเหมือนที่ท่านนายกบอกนั่นแหละนะครับที่ท่านนายกบอกนั่นแหละต่อไปครับ จริงๆท่านนายกเนี่ยท่านเข้าใจทุกอย่างนะแล้วท่านพูดออกมาเนี่ย ครอบคลุมหมดเลยนะครับต่อไปนะครับเรื่องของการรวมกลุ่มท่านบอกว่าอย่าไปคิดว่าเราออกมา อะไรนะเก็บกวาดขยะเป็นการรวมกลุ่มพัฒนา เป็นการรวมกลุ่มพัฒนาไม่ว่าจะ อันนี้ในชุมชนนะครับ ผมว่าหลาย ๆ ชุมชนเนี่ยทำอย่างนี้ทำแล้วดีไหมครับ ดีไหมครับ ดีสิ่งที่ได้กลับมาไม่ใช่เพียงความสะอาดอย่างเดียวได้อะไรมาด้วยครับ ได้ใจได้ความสุขนะครับ
หรือไม่ติดเชื้อก็แล้วแต่ เราจะทิ้งใส่ถุงพลาสติกนิดนึง
ค่ะ อันนี้ก็เป็นกล่องทิชชู่
ถ้ามีแอลกอฮอล์ก็พ่นเทในถังแดง
ตอนนี้เนี่ยมันชน
การทิ้งหน้ากากอนามัย
กระดาษตอนเนี้ย
ข้างนอกเป็นของเขา
เราอาจจะหาได้ยากแล้ว เพราะว่าเราไม่สร้าง
ข้างในเป็นของเราถูกไหมคะเวลาทิ้งก็พลิกกลับด้าน
โบชัวเมื่อก่อนก็จะมีเยอะแต่เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่แจก
ใส่ถุงแล้วก็
ก็ยิ่งเป็นแอด
ท่านนายกพูดนะคะ มีปนเปื้อนในน้ำในอากาศและในอาหารนะคะ
ได้เงินกระสอบ
มาจากไหน New Normal เราโทร Grab
อันเนี้ยถ้าใคร
Delivery ส่งถึงบ้านใช่ไหมคะเขาบอกเวลาเราสั่งกับข้าวหรืออาหารหนึ่งอย่างเนี่ย
ชอบตัว
มันจะประกอบไปด้วยอย่างน้อยเลยเนี่ย4 ชิ้น โฟม มาละกล่องโฟมมาใส่อาหารถุงพลาสติก ช้อนส้อม แล้วก็ถุงใส่น้ำจิ้มเผื่อมีน้ำปงน้ำปลาซอส
การขั้นตอน
ของขยะเราก็จะได้ประมาณ 560 ล้านชิ้น
ง่ายๆเพราะเราใส่เหรียญใส่กุญแจได้
นะคะ
อันนี้ถ้าใครสนใจก็คือ
ขยะมันเลยเพิ่มขึ้นนั่นเอง ช่วงโควิด
ใช่ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่ามันเพิ่มเยอะขนาดไหน
อาจารย์
เขาบอกถุงพลาสติกเนี่ยประมาณ 6,000 กว่าตันต่อวันเลยนะคะ
คืออย่างนี้ค่ะ เป็นกบ เป็นกระสอบ
กระป๋องอลูมิเนียมอายุมันย่อยสลายแค่
อันนี้ค่ะการขายผ้า เนี่ยโซนมาขายผ้า
100 ปี แต่ถุงพลาสติก 450 ปีกว่ามันจะย่อยสลาย
ถุงเช็ดเท้า
ครับผม
ชุมชนที่ไปแล้วไม่มีดินเลยนะ
ที่กันแล้วไม่ อากาศสำคัญนะครับ อย่าไปคิดว่าเราทำปุ๋ยนะครับ ให้คิดว่า ถังขยะอินทรีย์ อากาศ ทำให้มันไม่มีกลิ่นจุลินทรีย์เน่านะครับ
ต้องอย่างโอ่งครับ
อันนี้ยากขึ้นแล้ว
ตอนที่เราจะทิ้งไปเนี่ยต้องปูพื้นฐานอะไรเอาใบอะไรยังไงไม้อะไรรอง
วัสดุเนี่ย
นะ
อะไรก็ได้ที่มันก็เต็มถัง
มันมีก้นแต่มันไม่ยังไม่รั่วมันเป็นโอ่งที่ปลูกบัวปลูกอะไร
มันก็เต็มถัง นะครับ
ถ้าองค์อย่างนั้นมันก็จะขังน้ำเนาะ
เงี้ยจะเอามาแปลง
ถังน้ำ
จะเอามาแปลงอีกทีมาแปลง
ถ้าแปรงเราต้องเอาตูดมันออก
อ๋อต้องเอาตูด
ต้องให้น้ำไหลออกให้ได้ต้อง
อ๋อ
ค่ะต้อง
ให้น้ำไหลออกได้
ต้องเจาะน้ำให้
เจาะก็ได้ค่ะ
อาจจะยังไม่ทัน ขึ้นเยอะนะยังไม่ทันขึ้นเยอะอาจจะแต่ก่อนเนี่ยผมเครียดมากนะว่า ตัดที่บ้านมีกิ่งไม้ตัดกิ่งไม้มาแล้วเอาไปทิ้งรถไม่เก็บมันทำยังไงเครียดนะ
กะเพราโหระพา บางทีอะเราคิดง่ายๆมัน5 บาทจริงแต่เราสตาร์ทรถไปซื้อไงห้องอายุรกรรม อยู่ๆเป็นมะเร็งปอด ระยะที่4เราก็มาวิเคราะห์กันว่าสงสัยตอนไปทำงานค่ะขี่มอไซค์และสมัยแต่ก่อนเราไม่ผูกแมสกัน จริงไหมคะแล้วยิ่งช่วงเวลารถติดอ่ะควันท่อไอเสียปอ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 เนี้ย มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะกั้นหายใจ5 นาที แล้วก็ทุกวันแบบนั้น รุ่นหนูนี่ทำงานก็30 ปีเนาะ มันเจอแบบนั้นทุกวันนะคะ
ขยะสารเคมี สารเคมีก็ต้องแยกนะรวบรวมนะเป็นน้ำเสีย
ปิดไม่สนิทแล้วก็ปวดหลังมาก
เอาแค่ค่า PM
มาเกิดได้อย่างไรคะก็เกิดจากการเผาขยะค่ะเผาขยะกลางแจ้งหรือว่าพวกโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าการจราจรอย่างเงี้ยเวลาขับรถก็จะมีควันรถออกมาใช่ไหมแอปหรือว่าเป็นภูมิประฐานที่พวกเราได้จัดทำขึ้นก็จะสามารถประเมินได้ว่าในประเทศเราหรือว่าจุดที่เราอยู่ที่พิษณุโลกเนี่ยมีค่าฝุ่นเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะเริ่มมีผลกระทบแล้วสำหรับผู้ที่ระคายเคืองง่ายหรือว่าแพ้อากาศอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ก็จะมีผลกระทบ 5 PM 10 นะคะ สไลด์ต่อไปอันนี้จะเป็นของ PM 2.5 แล้วก็คืออยู่ระดับนี้ค่ะระดับที่ดี
ถัวเฉลี่ยใช่ไหมคะ
ใช่
เอามาต่อ ติดละ ขึ้นละขึ้นละ อืม ค่าขึ้นไปเท่าไหร่
สองฐานสองมานี่แล้ว
ฐานนี้จะเป็นฐานที่อาจารย์จะให้ความรู้เรื่องของ
ค่ะสวัสดีค่ะก่อนอื่นก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะพวกเรามาจากมีผลกระทบหนักสุดก็คือ 91 ขึ้นไปอ่ะจะเข้าไปอาจจะทำให้เราเกิดการระคายเคือง ภายนอกก็ระบบผิวหนังอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็อาจจะเกิดผื่นแดงผื่นคันใช่ เป็นอยู่ใช่ไหมคะเคยไหมคะ
ขณะนี้หนึ่ง คุณภาพเนี่ยมันจะต้องมีการวัดที่ชัดเจนขึ้น อย่างเช่นตัวที่ใช้วัดหรือใช้จับเนี่ย จะต้องเป็นตัวที่มีคุณภาพใหญ่โตเล็กขนาดไหนถูกไหมเพราะแอเรียมันกว้างจริงป่ะ
ใช่ใช่
ถ้า